ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะฮะการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับเกี่ยวกับมาตรฐานในการติดตั้งในระบบเครื่องเสียงนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะครับที่ให้เกียรติทางทีมงานของผมนะครับได้นำรถ Honda นะครับเจ้าตัว CRV Gen ห้า ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ พฤกษ์ทำการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Honda Gen ห้า คันนี้กันเลยนะครับตามมาชมของผมด้านในกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมบริเวณชุดหน้านะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นและทำการ Damp นะครับบริเวณแผงประตูหน้านะครับให้กับรถ Honda นะครับเจ้าตัว CRV คันนี้นะฮะ Gen ห้า นะครับผมบอกเลยว่างานเนียนๆที่ไหนไม่มีมีที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับตามไปชมของผมนะครับที่อยู่ด้านขวามือของผมนะฮะตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราเลือกแผ่น Damp นะฮะของยี่ห้อ เค ที เบส นะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะยี่ห้อนี้นะครับน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะฮะทำการ Damp เห็นไหมครับสวยไหมฮะ เพื่อนสมาชิกครับสังเกตไหมครับที่ขึ้นลายตรงนี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น Damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะฮะไม่มีโพรงอากาศไม่ว่าจะเป็นการซับเสียง อ่านะครับการซับเสียงเขาผมยกนิ้วโป้งให้เลยการซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมนะครับลดค่า reflection นะครับ ค่า reflection นี่คืออะไรคือเสียงสะท้อนนะฮะตรงนี้นะฮะ จริงๆเราไม่ต้องการต้องการแบนออกไปนะฮะเราต้องการจริงๆนี่เลยครับเสียงออกมาจากหน้าดอกเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ วันนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับลูกค้าเจาะจงนะครับเป็นลำโพงนะครับของเบลิกนะฮะ Make in Italy นะครับทำการติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ก่อนที่ผมจะติดตั้งเจ้าลำโพงชุดใหม่นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสวยทีเดียวนะครับและติดตั้งเจ้าตัวนี้เลย Extra Link นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้ง Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์เพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับบริเวณชุดหน้าตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ให้กับรถหลายๆรุ่นนะฮะหลายๆค่ายก็ดีนะครับก็ได้รับความสนใจนะฮะจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมการติดตั้งนะครับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะฮะในรถ CRV Gen ห้า คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้นะครับการติดตั้งนะครับสวยทีเดียวนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะตามมาชมกันนี่นะฮะเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นด้านท้ายในรถ CRV นะครับเจ้าตัว Gen ห้า นะฮะพื้นที่ด้านหลังนะครับเราสามารถนะครับวางสิ่งของสัมภาระได้เหมือนเดิมนะครับเห็นนะฮะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับถ้าถามว่าซับที่หลุมยางไหลอยู่ตรงไหนแม่เรามาดูกันเลยนะฮะจ๊ะเออยู่นี่นี่เองอ่านะครับเห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับฟังสไตล์ SQ นะฮะชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า SQ 500 นะครับเสียงเบสที่นุ่มๆนะฮะผมผมบอกเลยว่าชัดเจนทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการวายสายนะครับ นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเห็นนะฮะเราทำการวายสายจัดสายเข้าบทหมู่เป็นระเบียบทีเดียวนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะฮะจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับพลังเบสครับที่นุ่มๆนะครับสไตล์ SQ นะฮะในรถ CRV Gen ห้า คันนี้ตามมาฟังพร้อมผมด้านในกันเลยนะครับ
ครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถ Honda นะครับตัว CRV Gen ห้า คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะที่ผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับและทำการ Damp บริเวณที่แผงประตูนะครับเห็นไหมครับว่าทางทีมงานของผมนะครับเราได้นำเทคนิคในการ Damp นะครับบริเวณทั่วแผ่นนะครับโดยการสร้าง enforcement นะครับที่ขึ้นลายตามโครงสร้างผมบอกเลยว่าความยืดหยุ่นตัวของแผ่น Damp ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับยึดเกาะกับโครงสร้างได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะครับ และส่วนเจ้าลำโพง MidRange นะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะส่วนบริเวณชุดหลังนะครับแผงประตูหลังเช่นเดียวนะครับเราทำการ Damp นะครับแต่ใช้เจ้าลำโพงเดิมๆนะครับผมทำการติดตั้งเข้าไปให้เป็นระดับ high-end โดยการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับของค่าย แอล ไอ นะครับหน้าที่หลักของ processor นะฮะผมจะเรียนเพื่อนสมาชิกทราบเป็นหลายรีวิวก็ดีนะครับผมหน้าที่หลักของเขาจริงๆนะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับจะเป็น front เดิมนะครับที่ทาง dealer ติดมาให้นะครับเรานำสัญญาณจาก front นะครับมาเข้าเจ้าตัว processor นะครับเพื่อการประมวลผลและวิเคราะห์การปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในผู้โดยสารมากขึ้นทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบมิตินะครับ และพลังเสียงนะครับที่เพราะๆนะครับนุ่มๆนะครับผมบอกเลยว่าทีมงานผมมีเทคนิคนะฮะแอปพลิเคชันนี่เลยนี่ครับแอปพลิเคชันนะครับในการวัดค่า ที เอ นะฮะเพื่อในการปรับแต่งค่าช่องพลังติกให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับอ่ะเรามาทดสอบมิติและเสียงเลยครับตามมาฟังกันนะครับ
Call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me, baby, if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.
ครับเพื่อนสมาชิกครับหลังจากที่ทุกๆท่านนะฮะเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังบ๊อบผมไปใช่ไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับการถ่ายทอดเสียงที่มีมิติรายละเอียดนะครับชิ้นดนตรีนะผมขอบอกเลยว่าครบถ้วนทีเดียวนะฮะมาเต็มวงนะครับบนแดชบอร์ดนะครับ Tweeter นี่แหม Time Alignment วิ่งเข้ามาแบบ แหมสมบูรณ์แบบนะครับผมบอกเลยว่าฟังแล้วผ่อนคลายไม่อึดอัดเลยนะครับในรถ Honda CRV คันนี้ Gen ห้า ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆนะฮะเหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานนะฮะติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม